สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะเคคุงนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม โอ พี ของเราอีกแล้วนะครับวันนี้นะผมก็จะมาทำการนะครับบอกคุณสมบัติพิเศษของของ rune นะครับนี่ rune นะฮะเขาเรียกว่า rune นะครับทุกคนผมก็จะมาบอกความสามารถพิเศษทั้งหมดที่มีของ rune เลยว่าคุณสมบัติของมันมีอะไรและทำอะไรได้บ้างแต่ก่อนอื่นเราไปดูกิจกรรมของ มันโก้อีกสองวันยี่สิบสองชั่วโมงนะครับผมทุกคนถ้าใครยังไม่มีก็รีบมาสุ่มนะครับเข้าใจไหมครับทุกคนถ้าไม่งั้นแล้วก็เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เอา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 เฮ้ยเอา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 เฮ้ย โอเคช่างมันเลิกสตันก่อน อือหือ อ่ะโอเคครับทุกคนทีนี้นะครับเราก็มาถึงขั้นตอนตรงนี้กันนะครับเฮ้ยมีบิ๊กมัมสองตัวอ้าวตั้งแต่เมื่อไหร่เฮ้ยโอ้โห นี่ เอาเอาเอาจะอ่ะเฮ้ย เฮ้ยมีบิ๊กมัมได้ไงวะงง มีตัวอะไรอีกไหมให้ให้น่าตกใจมีไหมเฮ้ยมีคูซันเฮ้ยได้ไงเนี่ยตกใจกันแล้วโถ <laughs> พอพอพอนอกลู่นอกทางเกินไปแล้วนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเรากลับเข้ามาในเส้นทางเดิมของเรานั่นก็คือไปที่ Market นะครับเลื่อนมานะครับแล้วก็ไปที่ Storm Go นะครับทุกคนอ่ะ Go Island Shop นะครับทุกคนมาเราจะมาบอกคุณสมบัติกันนะครับว่า rune ทั้งหมดที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีคุณสมบัติและทักษะพิเศษอะไรกันบ้างนะครับแล้ว ใส่ให้กับตัวละครไหนจะคุ้มมาผมจะมาแนะนำกันเลย นะครับก็ rune แรกนะครับ rune อันนี้เลยนะครับ คุณสมบัติของมันก็คือนะครับอ้าวผมลืมบอกว่า rune ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะครับจะเป็น rune ที่ มีผลต่อ ultimate ครั้งแรกเท่านั้นนะครับ อ่ะผมจะมาบอกเลยครับหินก้อนแรกก้อนนี้นะครับคุณสมบัติของมันก็คือ เมื่อใช้ ultimate ครั้งแรกนะครับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ ใกล้ๆกับเรานะครับจะได้รับ heal damage แปดสิบสี่ damage จาก attack ของตัวนั้นนะครับ อ่านี่ผมอธิบายแบบเร็วๆเลยนะ เข้าใจ ต้องเข้าใจนะ ทุกคนต้องเข้าใจนะ <laughs> เออ ก็คือถ้าเราใส่ให้กับตัว heal อย่างเช่นมันโก้นะครับ แล้วมันโก้ใช้ skill ultimate heal ก็จะบวก heal ให้กับตัวที่อยู่ใกล้ๆมันโก้อีกนะครับ ประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ damage attack ก็คือถ้ามันโก้ตีแสน ก็ heal เข้าไปอีกประมาณ เอ่อ แปดแสนสี่เอ้ยแปดหมื่นสี่อ่า ถ้าตีหนึ่งแสนนะ ใช่ปะใช่วะ ใช่ดิ เออ ใช่ใช่ใช่อ่ะ ประมาณนี้ ถ้าโจมตีหนึ่งแสนก็ฮิวเข้าไปอีกประมาณแปดแสนสี่นะครับ ประมาณนี้ เฮ้ยแปดหมื่นสี่โอเค หินต่อไป หินอันที่สองเนี่ยผมซื้อไปแล้วนะครับ ผมซื้อไปใส่ให้กับตัวละครตัวนี้นะครับ เออ นะครับ คุณสมบัติมันก็คือนะครับ อ่ะผมนี่ นี่นะครับ คุณสมบัติของผมนี่ผมใส่ให้กับคิดนะครับ ก็ทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมคิดผมถึงแรง <laughs> เออ ผมใส่ให้คิดนะครับ ทุกคน ตัวนี้นะครับ เมื่อคิดใช้ ultimate ครั้งแรกนะครับ ฟังดีๆนะครับ เมื่อคิดใช้ ultimate ครั้งแรก จะสร้างความเสียหายกายภาพ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ตัวละคร ก็คือจะโจมตีตัวละครที่มี เอช พี ต่ำสุดในทีมของศัตรูนะครับ บวกเพิ่มเข้าไปอีก สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ เออ ผมใส่คิดนะ ก็ไม่ต้องแปลกใจว่า <laughs> ทำไมคิดผมถึงแรง <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปที่เดิมนะครับ กลับไปตำแหน่งเดิมนะครับ อ่ะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นอันที่สามนะครับ เป็นรูปธนู รูปธนูตัวนี้อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าต้องใส่ให้กับอาชีพนู้นอาชีพนี้ไม่ใช่นะครับ Rune นี้สามารถใส่ได้ทุกตัวละคร แต่อยู่ที่คุณสมบัติของ ultimate ของตัวละครนั้นๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นการนะครับ เมื่อใช้ ultimate ครั้งแรกนะครับ จะสร้างความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นะครับ จะไปใส่ศัตรูที่อยู่ด้านหลัง อีกสามตัว แนวหลังสามตัว พูดง่ายก็คือ ถ้าผมเอา skill ตัวนี้ไปใส่ให้กับเซนโทมารูที่มันเรียกเอ่อคูมะออกมาแล้วก็ยิงเลเซอร์อ่ะ ตัวนั้นอ่ะมันจะเจาะจง damage แค่ด้านหน้าถูกปะแต่ถ้าใส่ให้มันอ่ะจะสะท้อนไปโดนด้านหลังอีก หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างเช่นเอ่อตีใส่ตัวแรกเนี่ย ปล่อย ultimate ไป สองร้อย damage ข้างหน้า แต่จะโดนข้างหลัง หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ประมาณนี้ สามตัวหลังนะครับ เข้าใจง่ายๆนะ ต้องเลือกดีๆนะ เออ เอา skill ตัวนี้ เอา rune นี้ไปใส่ให้กับมันโก้ ไม่มี damage นะ ก็คือ heal นะ <laughs> แต่ไม่มี damage นะ เออ มันเป็นโจมตีนะ ฟังดีๆนะ มันเป็นโจมตีนะครับ ต้องใส่ rune ดีๆนะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์ตัวนี้มันเป็น action ของ damage action คืออะไรก็คือการโจมตีแบบ การโจมตีที่มีผลน่ะ เออ ไม่ใช่การ heal นะ เออ ไป heal ให้ศัตรูไหมเออ ก็ดีนะ <laughs> ก็ดีนะ เออ heal ให้ศัตรู อ่ะ ต่อไปนะครับจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ผมขอบอกทุกคนเลยว่า ไม่รู้ว่ามันดีไหม แต่สำหรับผมแล้วคือมันเป็น rune ที่สำหรับผมนะผมคิดว่ามันมันไม่ได้แบบว้าวอะเออพูดง่ายๆคือกากนะผมใช้คำนี้เลยแล้วกัน คือ เอ่อเมื่อนะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ เมื่อฟังดีๆครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้ก็คือ พี วี พี นั่นแหละ ใช้คำนี้เลยแล้วกันผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีผลที่สุดแล้ว เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ ในระยะเวลา หก วินะครับ หลังจากเริ่มต่อสู้ หก วินะครับ จะทำการลด ultimate หลอด ultimate ของศัตรู หกสิบ ทั้งทีมของศัตรูนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย ไม่ใช่ทั้งทีมด้วย small ก็คือบริเวณแค่เล็กๆ ก็คือ สมมติว่าผมใส่ให้กับแฟรงกี้ อ่ะ ผมใส่แฟรงกี้ แล้วแฟรงกี้ผมเนี่ยสู้กับตาเหี่ยวอยู่ ตาเหี่ยวปุ๊บพอถึงหกวิปุ๊บ เป้าหมายก็คือตาเหี่ยวจะ ultimate ลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมขอถามทุกคนหน่อยว่า ลดเพื่ออะไร หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย หกสิบ เนี่ย แค่ หกสิบ คือทุกคนโดนโจมตีอ่ะ มันก็เด้งเป็นร้อยแล้ว <laughs> มันก็เด้งเป็นร้อยแล้ว เออ หรือไม่ก็เจอไอตัวอีวานอ่ะ อีวานใช้ ultimate โห คือ ultimate เต็มหลอดเลย <laughs> ไม่มีประโยชน์เห็นปะเออใช่ปะอันเนี้ยอย่าไปซื้อนะครับ ขายทิ้งไปเลยนะ ถ้า <laughs> ใครมีอะผมผมนี่คือสิ่งที่ผมดูมานะ คือมันด้อยที่สุดละ rune เมื่อกี้นะทีนี้ต่อไป ต่อไปเป็น rune นี้นะครับ rune นี้นะครับ เมื่อนะครับ เมื่อใช้ ultimate นะครับ เมื่อทำการใช้ ultimate นะครับ จะสร้างความเสียหายเวทเพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ damage แดดอ่ะไม่ใช่ อีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack แก่ศัตรูเป็นเส้นตรงด้านหน้า นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่า rune นี้ถ้าใส่ให้กับตาเหี่ยวโคตรดี เพราะอะไร เพราะเพิ่ม damage อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ Attack นะครับ แล้วโจมตีเป็นเส้นตรง โอ้โห เหมาะเจาะกับตาเหี่ยวเป๊ะ rune นี้เหมือนผลิตมาเพื่อตาเหี่ยวหรือเปล่านะครับ แล้วโจมแล้วตาเหี่ยวโจมตีเป็นเวทอีก อ่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น rune นี้ยังสามารถใส่ให้กับ God เอเนลได้ เพราะอะไร เพราะ God เอเนลโจมตีเป็นเวทแบบสุ่มอีก แล้วบวกเข้าไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ damage โดนทั้งทั้งทั้งทีมอ่ะ เออ God เอเนลอ่ะ โดนทั้งทีมนะ โอ้โห เป็นไงโคตรดี ดีปะดีดี เออ ใช่ไหม God เอเนลก็โหด อ่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ถ้าคุณซื้อ rune นี้แล้วเอาไปใส่ให้แฮนค็อก ผู้หญิงที่สวยที่สุดในวันพีซ ถ้าเอาไปใส่แล้วก็ บอกเลยโคตรของโคตรของโคตรดี เพราะอะไร เพราะโจมตีด้านหน้าอยู่แล้วไง ultimate ของแฮนค็อก แล้วบวก damage เวทเข้าไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ อื้อหือ นะ ก็ไปใช้อันเอง ไปปรับใช้กันเองนะ <laughs> ผมก็บอกประมาณนี้นะครับทุกคน ต่อไปเป็น rune นี้ rune นี้เหมือนกันนะครับ rune นี้เนี่ยผมบอกเลยว่า rune นี้เป็น rune ที่เหมาะกับสาย heal ที่สุดแล้วนะครับทุกคน rune นี้เหมาะยังไง เมื่อคุณไล่ ultimate ครั้งแรก คุณจะ heal ให้กับเพื่อนที่อยู่ในทีมทั้งหมดอีก ห้าสิบสี่ ของ Attack เปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือถ้าคุณโจมตี หนึ่งแสน ก็ฮิวให้เพื่อนไปอีกดิ ในทีมอีก ห้าหมื่นสี่พัน เลือดนะครับ แต่ผมบอกเลยว่า ไม่มีทางที่เราจะโจมตีแค่นั้น เออ ไปดูได้เลยนะครับ damage แต่ละคน Attack นั้นโจมตีกันเท่าไหร่ นะครับ ไปดูกันได้เลย เนี่ย เนี่ย Attack เนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน นี่ไง โจมตีเป็นแสนนะ เออ ดู อันนี้สี่หมื่นทำไมน้อยจังวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว สี่หมื่นกับหนึ่งแสน เดี๋ยวมันน้อยไปนะ โอ้โห ทุกคน เฮ้ย ทุกคนอยู่ในหลักหมื่นหมดเลย แต่ทำไม เฮ้ย ทำไมคิดผม เออ ช่างมัน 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 อ่ะ ต่อ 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 ต่อนะครับ อันนี้ก็คือ ถ้าเอาไปใส่ให้กับตัวฮิวอย่างเช่น ตัวฮิวที่ใส่ได้ก็จะมี มันโก้ตัวแรกนะครับ แล้วก็ ไอตัวที่มันเสก เสกหุ่นหุ่นออกมา เออ อันนี้ก็ฮิวได้ แล้วก็วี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 ก็ฮิวได้ อ่ะ โอเค พวกจะพวกฮิวนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าผมจะบอกว่า rune ถ้าคุณจะใส่ได้ ต้องเป็นสองดาวแดงเท่านั้นนะ หรือเปล่านะ เออ น่าจะใช่นะ เออ น่าจะใช่ น่าจะใช่นะครับ ก็เป็นสองดาวแดงเท่านั้นนะ ถึงจะใส่ได้ อันนี้คือผมใช่ปะดูเลย เช็คมาเช็ค เช็คให้ดูเลย อ่ะ อันนี้คือห้าดาว บีมัมใส่ไม่ได้เห็นไหม เห็นไหมต้องเป็นสองดาวแดงนะทุกคนถึงจะใส่ได้นะครับเฮ้ยผม สุดยอดจริง นะครับแล้วก็เป็นสองดาวแดงนะถึงจะใส่ได้ มาเรามาถึง rune สุดท้ายกันแล้ว Rune นี้เป็น rune ที่ดีแบบสุดๆ แบบผมใช้คำว่าสุดๆเลย เป็น rune ที่ไม่เหมือนคนอื่น ทุก rune ตัวนี้นะครับอ่ะผมจะสุ่มเลยนะครับ ผมจะบอกเลยนะครับว่า rune ตัวนี้ทุกๆ สิบห้า วินาที จะทำการสุ่มรักษาเพื่อนที่อยู่ในทีม สาม คนด้วย Attack หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ตัวนั้นๆที่ใส่ rune นี้นะครับพูดง่ายๆถ้าผมเอา rune นี้ไปใส่ให้คิด คิดผมโจมตี หนึ่งแสน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสน คือ หกหมื่น ก็ฮิวไปดิ หกหมื่นสาม ตัว และในทางกลับกัน ถ้าคิดผมอยู่คนเดียวบนสนาม แล้วถึง rune นี้ฮิว สุ่ม สาม ตัวถูกไหม แต่คิดผมอยู่ตัวเดียว หกสิบเปอร์เซ็นต์ หก สาม ยี่สิบสี่ สองแสนสี่ ฮิวเข้าไป <laughs> เออ เห็นป่ะโคตรโกง rune นี้ อันนี้คือผมแบบคำนวณแบบคร่าวๆแบบสุ่มๆนะทุกคน อ่ะ และนี่ก็คือ rune ทั้งหมดที่ผมอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับ ส่วนถ้าใครจะไปดัดแปลงใช้ยังไงเห็นผลอะไรยังไงก็ลองเอาไปใส่ดูนะครับ ซึ่งผมก็ใส่ให้คิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว rune นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ใส่ให้คิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคิดโจมตีแรงจังนะครับทุกคน ยังไงก็เราๆประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ไม่มีอะไร มาไหนๆก็ไหนๆแล้ว อธิบายเสร็จแล้ว ผมจะทำการ พี วี พี เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ นี่เลย อ๋อ เฮ้ยผมลืมกิจกรรม นี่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 ทุกคน ถ้าใครเข้ามาอยู่ในกิลด์ผมนะ ผมแนะนำเลยทุกคน นี่ ตรงนี้นะครับ เรามา set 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 ตั้งค่าทีมนะครับ แนะนำนะครับทุกคน ทุกคนเซตตั้งค่าทีมเลยนะฮะ เดี๋ยวผม นี่อันนี้เออทุกคนเสร็จแล้วดีมากเลย ไอ้เดี๋ยวไอ้ไอ้ลูซี่อยู่ไหนอ่ะโอ้ยนี่ลูซี่ผม เออ โหดที่สุดในกิลด์ผมครับ คนนี้เลยลูซี่นะครับ ทีเนี้ยผมจะบอกแบบนี้ว่า ให้ทุกคนนะพอถึงเริ่ม fight อ่ะทุกคนไปจัดการตัวแบบ damage แบบน้อยๆพอนะทุกคน เออไทยเจ็ดก็เอา เออ ไปจัดการตัวที่แบบที่ทุกทุกคนคิดว่าสู้ไหวนะ ส่วนฝั่งศัตรูอ่ะถ้า damage มันเยอะอ่ะเดี๋ยวผมจัดการเอง ตัวที่เยอะที่สุดของฝั่งนั้นอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปจัดการกับตันเรือเขาก่อนเลยโอเคไหมพยายามสู้กับคนที่เราสู้ได้แล้วชนะนะครับ แล้วพยายามที่เรากดจังหวะที่เรากดสู้อ่ะ ผมแนะนำให้ทุกคนเลือกสามดาวไปเลยนะ เลือกสามดาวแล้วสู้เลย เพราะว่ามันจะสู้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น โอกาสที่เราจะสู้อ่ะ เราจะสู้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นชิงสามดาวมาก่อนเลย เลือกตัว damage ที่น้อยที่สุด และเราตั้งค่าทีมป้องกันฝั่งเราด้วยนะครับ นี่เซตไว้เลยนะครับ เซตไว้เลยโยกย้ายตัวอะไรแบบไหนยกไปเลยนะครับ ทุกคน เราต้องเซตแบบ ตั้งตั้งไว้เลยนะเออผมตอนแรกผมจะเอาเลลี่ แต่ว่ายังดีกว่านะครับ ทุกคนถ้ายังไงก็เซตตั้งค่าไว้เลยนะทุกคน อืม สู้ๆทุกคนเราถ้าเราชนะเราก็จะได้ของนะเออแต่ถ้าเราแพ้เราก็ไม่ได้อะไรนะ <laughs> เออประมาณนี้นะครับถ้าเราชนะอ่ะผมบอกถ้าเราชนะเราจะได้ตรงต้นไม้นี้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตรง เห็นของผมไหมที่มันเขียน สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ อ่ะเออเนี่ยเราจะได้ตรงเนี้ยแล้วเราก็จะเอามาอัพตรงนี้ได้เนี่ยแล้วเราก็จะเก่งขึ้นนะเห็นไหม มันจะเพิ่มให้เรานะทุกคน เออ อัพไปเลยนะครับมันจะเก่งขึ้นนะเอออัพไปให้หมด นะครับ ปั๊บเรียบร้อยอ่าก็ประมาณนี้ นะครับพยายามอัพสิ่งที่เราชอบนะครับทุกคน และทีมเราจะเก่งขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะกิจกรรมส่วน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมไปหา Rune มาใส่กันนะครับวิธีการที่เราจะเอา เอ่อไอตัวเนี้ยมาแลกนะครับก็คือกดไปที่บวกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กด go ไปเลย นะมันก็จะมาโผล่หน้านี้เลยนะครับแล้วก็ทำตามเอ่อภารกิจไปเลยนะครับมันจิ้ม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 นะเออ นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับส่วน ใครที่รอหอยทากอยู่นะครับหอยทากรออีกนิดนึงนะ ผมกำลังพยายาม ทำให้ตรงหลอดเนี้ยมันเป็น วี ไอ พี ห้า อยู่นะทุกคน <laughs> ขาดอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผมก็จะเป็น วี ไอ พี ห้า นะแล้วผมก็จะมาสุ่มให้ทุกคนดูว่ามันจะได้ไหมนะครับ วี ไอ พี ห้า นะทุกคน โอเคยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเอา ให้มันได้อย่างนี้ เออ แฮชแท็กเคคุงคนดวงดีเออเอาไปดิทุกคนนี่ผมมีเศษอีกห้าสิบสองเศษ เฮ้ย โอ้ คนมันจะเก่งมันก็เก่งอะครับทุกคนอืม ให้มันได้อย่างงี้สิเฮ้อให้มันได้อย่างงี้สิเฮ้อ โอเค โอเคครับทุกคนก่อนไปก็อื้อหือโชว์ดวงไปหนึ่งทีได้กลืฟมานะครับเป็นตัวที่ผมอยากได้มานานแล้วนะครับผมเรียกร้องหามันนานมากนะครับทุกคนยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนแล้วก็เออเมื่อกี้ผมสุ่มได้อะไรนะ ได้โอ้โหนี่ไง โอ้ สุดๆนะครับทุกคนผมก็คงจะต้องทำตัวนี้ให้เป็น สี่ดาวน่าจะได้นะสี่ดาวโอเค โอเคครับทุกคนยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมดวงของผมเมื่อสักครู่นี้ <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ กัดดูด บายครับ
Get any closer.